โดน โดนไหม โดน สวัสดีนะครับ สวัสดีครับพี่ๆนะ วันนี้พามาสำรวจหมายครับ มาอัปเดตดูครับน้ำ เพิ่มขึ้นเยอะเลยครับเต็มคลองแล้ว น้ำเยอะเลยครับ แต่ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะวันนี้ คลองที่ยิงปลาประจำนั่นแหละครับ ตอนนี้น้ำก็เต็มคลองแล้ว ฝั่งนี้นะ เต็มทุกจุดเลยครับแต่ว่าปลามันก็ยังไม่เยอะเนาะปลาช่วงนี้มันกำลังหาขึ้นไปวางไข่ครับ เดี๋ยวเรารอดูกันไปเรื่อยๆครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่าเนาะจะมีเต็มฝากพี่ๆนาๆหรือเปล่านะวันนี้ พาขี่เลาะสำรวจดูครับดูปลาลองริมตลิ่งนะ ปลา เผื่อมันเล่นน้ำใหม่ครับ มันอยู่ตามพุ่มไมยราบนะ ไปครับไปลุ้นกันครับ ทางนี้ปลาน้ำก็เต็มแล้วครับ แต่ยังไม่เห็นตัวปลาเลย ยังไม่เห็นล่องริมตลิ่งเลย เจออยู่ครับแต่เจอแต่ตัวเล็กๆนะนั่นน่ะ มีแต่ตัวเล็กๆเลย ไม่ยิงครับ รอดูตัวใหญ่ๆนะ พามาสำรวจดูหมายปลากายครับ เมื่อกี้เห็นขึ้นอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีตัวหรือเปล่านะเดี๋ยวมาเฝ้าดูปลากายสักพักครับตอนนี้น้ำมันดันขึ้นมาใหม่ครับนี่ เจอขึ้นอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวมาลองเฝ้าตรงนี้ สักพักนึงครับ เพื่อจะมีตัวนะ มาลองดูปลากาย ไม่ได้มานานครับไม้นี้ ใส่2เส้นครับ ดูจะมีตัวให้ยิงหรือเปล่าปลาปีนี้บางๆครับ เพราะว่าเขา ขายบัตรจับปลาด้วยเนาะแต่ตรงนี้ไม่ได้ขายหรอกปลามันดันไปฝั่งนู้น น้ำฝั่งนี้ยังไม่เต็มนะครับ ตรงนี้จะเป็นข้างล่างฝายครับตรงนี้ จะเป็นข้างล่างฝายที่ผมเคยยิงประจำนั่นแหละครับ น้ำยังมาไม่ถึงครับเพราะว่ายังไม่เต็มที่ แต่ฝั่งนู้นเต็มแล้ว ตอนนี้น้ำก็เริ่มกำลังไหลเข้านะ มาเติมคลองครับ คลองก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ บางจุดน้ำก็เต็มบางจุดก็น้ำยังไม่ถึงเนาะ นี่ครับกำลังไหลยังเยอะเลย แต่ยังไม่ค่อยมีปลาครับ ใสสวยเลย โอ้ยลืมขึ้นยางครับ โอ้ เดี๋ยวลองขึ้นยางดู จะมีปลาไหม มีปลาอะไรขึ้นมา เจอแต่ตัวเล็กๆครับ ก็เลยไม่ยิง มันไม่มีตัวใหญ่ๆนะ ปล่อยให้มันโตก่อนครับ ปลามันกำลังตื่นน้ำใหม่ ก็ส่วนมากก็จะมีแต่ตัวเล็กๆตัวใหญ่ๆจะหายากนิดนึงครับ ตามคลองใหญ่ๆนะ ไปเดี๋ยวเราสำรวจกันต่อครับ เดี๋ยวไปเจอกัน ที่หมาย ป่าบัวครับ เดี๋ยวแวะไปดูหมายป่าบัวสักหน่อย มาวันนี้ พาสำรวจคร่าวๆแล้วนะครับ เดี๋ยวแวะมาดูหมายป่าบัวหน่อย ดูไหมครับ ไม่น่าไว้ใจเลย เดี๋ยวมาดู หมายป่าบัวว่าจะมีตัวหรือเปล่านะ มาอีกสักครั้งหนึ่ง ว่ามาอีปีที่แล้วก็ขึ้นดีครับ วันนี้ปีนี้นะจะมาหรือเปล่าเนาะ พี่ๆนะ ปลากระโดดเต็มเลย นู่นครับ กระโดดเต็มเลยครับตรงนั้น โอ้โห กระโดดเยอะมากเลย เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนครับ นู่นนู่นครับเต็มเลยนะ นี่ อยู่บนบกนี่เห็นไหม โดน อยู่บนบกนี่เห็นไหม โดนไหม โดนครับ ยิงเอาบนบกเลย <laughs> ลงไปจับไม่ทันแน่นอนครับ <laughs> นี่ครับ เต็มเลยครับ จะหลุดแล้ว นี่ครับ พี่นะ มาเต็มครับ โอ้โหปลามเต็มเลยครับ ปลามกระโดดนะ เดี๋ยวแกะปลาก่อนครับ โอ้โหปลาเยอะมากเลย มันกระโดด ยิงเอาบนฝั่งนู่นครับกระโดดอีกแล้วนู่น โอ้โห ต้องค่อยๆเดินครับ เต็มเลย สลิดใหญ่ๆครับ เมื่อกี้กำลังจะไปยิงตรงนู้นนะ ก็เอาลอบมาใส่พอดี <laughs> อดเลยครับ ไม่เป็นไรต่างคนต่างหากิน สลิด ใหญ่มากขึ้นมา โดนไหม ใหญ่มากขึ้นมา โดนไหม ไม่โดนเหรอ โอ้โดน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 สลิดเต็มหัวครับ ใหญ่ด้วย นึกว่าไม่โดนครับ อ้วนๆเลยครับ หันหน้าให้นะ นึกว่าไม่โดนนะเมื่อกี้ เยอะมากเลยครับปลา ตรงนั้นก็กระโดดเยอะครับ นี่ครับใหญ่มากสลิด หมายเนี้ยสลิดอ้วนครับดูครับ เต็มหน้าเลยดูขนาดครับ โคตรใหญ่นะ อู้ ได้แค่นี้เนี่ยได้ตัวนี้ประมาณ5ตัวนะอิ่มเลยครับ ใหญ่มากดู ใหญ่จริงๆนะ ไปลุยกันต่อครับ อู้ใหญ่จริงๆอย่างใหญ่เลยครับดูยาวกว่าฝ่ามือผม มาแต้มที่2ครับ โอ้ เขาเปิดน้ำลงใหม่ครับ ปลามันก็ตื่นน้ำใหม่นะ สลิดใหญ่ๆเยอะเลยครับ ช่อนก็เยอะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ขึ้นแบบนี้ยิงได้ทั้งวันครับ ถ้าฝนไม่ตกก่อน ดูจากเมฆแล้วไม่น่าไว้ใจครับนะครับ มืดตึ๊บเลย ฝนตกแล้วด้วยนะฝั่งนั้น ดู ดูน เรียบร้อย มา ขึ้นจิบพอดีครับ เต็มเต็มหัวครับ สวยๆครับพี่ๆนะ ปลากำลังขึ้นเยอะเลย อยากได้ปลาสลิดมากกว่าครับ <laughs> มีแต่ตัวใหญ่ๆนะ แต่เห็นปลาช่อนก็เอาครับ มาแต้มที่3ครับ กำลังขึ้นจิบเลย หันหน้าให้ด้วยครับนี่ เข้าเต็มหัวอ้วนๆเลยครับปลาอยู่นี่อ้วนเลยนะ หมายป่าบัวครับนี่ โอเคครับแต้มที่3มา ปลาเยอะมากเลย ตรงนั้นปลาที่ผมกำลังจะลอบไปก็ เขามาใส่พอดีใส่รอบพอดีนะ ก็ต่างคนต่างหากินครับไม่ว่ากัน เขาอาจจะมาเห็นก่อนแล้วแต่ว่าผมมาทีหลังเนาะ ก็ให้เขาใส่ไปผมก็หายิงเอาดีกว่าครับ มานี่ครับแต้มที่3อ้วนๆ ไป จะยิงทันฝนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับนี่ ฝนตกแล้วฝั่งนู้นอะ เมฆดำเลย3แต้มแล้วครับ อยากได้ปลาสลิดอะ <laughs> อยากได้ปลาช่อนเลยอยากได้ปลาสลิดใหญ่อะ จะมาอีกไหมนี่ ไปลุยกันต่อ โดนไหม สูงไปหรือเปล่าตัวนี้ ไม่สูงครับโดน เรียบร้อยมา ช่อนอีกแล้ว โอ้ มา เฝ้าปลาสลิดไม่ขึ้นครับ เอาปลาช่อนเลยแหละ ปลาช่อนแต้มที่3แล้วปลาช่อน ปลาช่อนปลาสลิดไม่ยอมมาครับสลิดใหญ่ เห็นปลาช่อนก็จัดเลยครับ เดี๋ยวไปดูหมายนั่นก่อน เผื่อเจอปลาสลิดครับ อยากได้ปลาสลิด <laughs> มันใหญ่ครับปลาสลิดหมายปลาบัวนี่มันใหญ่มากนะ ปลาช่อนยิงบ่อยแล้วครับ แต่เจอก็เอาครับ แต่อยากได้ปลาสลิดอะไป เก็บปลาก่อนครับ แซมสวยๆครับปลาอยู่นี่อ้วนอยู่นะหมายปลาบัว ไป เดี๋ยวไปดูหมายนั้นบ้างครับ หมายนี้ ยิงไปหลายนัดแล้ว ได้5แต้มครับ4แต้มแล้ว มาดูหมายนี้ครับ จะมีปลาสลิดใหญ่ไหมอยากได้ปลาสลิด <laughs> ปลาขาวเล็กๆกระโดดเต็มเลยครับ ขาวๆอ่ะเต็มเลยนะ ในกล้องไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ กระโดดไปกระโดดมาเต็มเลย อู้เยอะมากเลยครับ นั่นแหละ มีแต่มันเลย กระโดดปึ๊บปึ๊บปึ๊บตัวเล็ก เรียบร้อย เรียบร้อย ปลาช่อนพอแล้วครับ อยากได้สลิดตัวใหญ่ๆครับ เยอะมากเลย นี่ครับ มา ช่อนพอแล้ว อยากได้สลิดมั่งครับ ตัวใหญ่ๆเลยนะ พี่นะ มา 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 ขึ้นเต็มเลยครับ ผมย้ายมาจากตรงน้ำไหล เพราะว่าตรงนั้นปล่อยให้มัน นี่ก่อน ปล่อยให้มัน โอ้ ติดอีกครับ โอ้ เดี๋ยวไม้แตกอีก สลิดเยอะด้วย ปล่อยให้มันหายขี้ระแวงก่อนครับ อุ้ย ใหญ่มาก <laughs> ขอแค่นี้สักห้าตัวพอเลยครับ ใหญ่จริงๆ ยาวกว่าฝ่ามือผมอีก โอ้โห โคตรยาวอ่ะ โคตรใหญ่อ่ะ โอ้โห หนาตึบเลยดูครับสันหลัง ไป ลุยกันต่อครับ มา จะขึ้นให้อีกหรือเปล่า สลิดเยอะ ตอนนี้ต้องการสลิดอย่างเดียวครับ ปลาช่อนพอแล้ว มันรู้แล้ว ยิงครั้งเดียวหายเลย มันไม่ขึ้นแบบนิ่งๆเลยทีนี้ ขึ้นเร็วมาก โดนไหม อุ้ย เลยปลาหรือเปล่า เอาโดน โดน โดน โดนครับ ตัวนี้ไม่ใหญ่มากครับ นึกว่าไม่โดนนะเมื่อกี้ ก็ไซส์สวยอยู่ครับ ไม่ถือว่าเล็กครับ นึกว่าไม่โดนนะเมื่อกี้นะ มา โอ้โห ใหญ่อยู่ครับ ไม่เล็กหรอกครับนี่ <laughs> โดนหางครับ ปลายหาง เล็กกว่าตัวนี้นิดนึงครับ นี่ มา เฝ้ากว่าจะมา มันมาอยู่ครับ แต่ว่ามันมาแบบห่างๆนิดนึงครับ เพราะว่ามันโดนยิงแล้วครั้งหนึ่ง มันได้กลิ่นเลือดเพื่อนมัน ปลาอยู่นู่นผมก็ทิ้งไว้นั่นแหละครับ ยังไม่ได้มาเอา โอ้ย ไปเอาเลย <laughs> เอาปลานี่ก่อน ไป เดี๋ยวลุยกันต่อครับ ลงไปก่อน โดน โดนไหม ไม่โดนเหรอ โดนเปล่า โดน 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 โอ้ย ตัวเล็กครับตัวนี้ ไม่ใหญ่มาก เล็กลง เล็กลง เล็กลงเรื่อยๆเลยครับ โอ้ย ตัวใหญ่มันไม่ขึ้นแล้ว แต่ก็เอาครับ ไม่ถือว่าเล็กมากหรอก ฮะ โอ้ย เดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับ ตอนนี้ก็ตรงนั้นน่าจะขึ้นแล้วมั้ง ขึ้นเยอะแล้วมั้ง เดี๋ยวไปตรงนู้นก่อน เดี๋ยวค่อยมาตรงนี้ทีหลังครับ ให้ปลามันมารวมกัน เพราะปลาสลิดมันชอบอยู่ในร่มเนาะ ปลาสลิดมันชอบอยู่ในร่มครับ เนี่ย เดี๋ยวเก็บก่อนครับ สามตัวละตรงนี้ ได้ตัวใหญ่มาสองแต้มครับ ตัวนี้ก็ไม่เล็กหรอก ตัวนี้กำลังพอดีนะ โอเค ไป จะยิงได้นานหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้รู้สึกว่ามันมืดมาแล้วครับ มาไม่ถึงชั่วโมงครับ ประมาณเต็มที่ก็ชั่วโมงนึงกำลังมันเลยครับ เพราะน้ำมันไหลเข้าเนาะตรงนี้มันหยุดไหลแล้วมันไปไหลฝั่งนู้นปลามันก็ไปขึ้นฝั่งนู้นครับ ไป เดี๋ยวเราลุยกันต่อครับ หมายป่าบัว ในตำนาน หมานตลอดครับถ้าเข้ามา แต่ทางมันจะขี้เหร่หน่อย <laughs> มาครับพี่ๆนะมาวันนี้ พอแล้วครับ พอกินแล้วครับพี่ๆนะวันนี้ ว่า ดูจากฝนฟ้าอากาศครับดูครับ กำลังมาครับนี่ ข้างหลังผมนะ กำลังมาครับ วันนี้ โอ้โหปลาขึ้นเยอะเลยมากเลยครับวันนี้เพราะเขาเปิดน้ำลงนะ หมายป่าบัว โอ้โหปลา ขึ้นเต็มเลยครับ เห็นปลาสลิดแล้วไม่อยากได้ปลาช่อนเลยครับปลาสลิดมันใหญ่นะ มาสรุปผลงานวันนี้ครับ วันนี้ก็เอาแค่พอกินพอครับเพราะว่าปลามันก็ยังเยอะอยู่ นี่เดี๋ยวมาดูผลงานกันครับ นี่มาดูปลาสลิดครับพี่ๆนะ ดูครับโคตรใหญ่อะโคตรใหญ่มากดู ใหญ่จริงๆนี่ครับ2แต้มเนี่ยเหลือเฟือเลยครับ มา แต้มที่3สลิด4แต้มครับวันนี้ นี่นะ เรียงจาก เล็กไปหาใหญ่เลยครับ วันนี้ก็ช่อน3ตัวครับ ใสสวยๆครับนี่ สวยๆนะ อ้วนๆครับปลาอยู่หมายปลาบัวนะ วันนี้ได้7แต้มครับพี่ๆนะ ผลประกอบการวันนี้ครับสลิดนี่2ตัวนี่คือแบบคุ้มๆโคตรคุ้มเลย <laughs> อยากได้แต่ปลาสลิดเลยครับโอ้โหปลาเยอะมากเลยนะพอดีปลามันมาเล่น ตรงน้ำไหลนะพวกปลาซิวปลาสร้อยเล็กๆเนี่ยเต็มเลยครับ วันนี้ก็ได้แค่นี้ก็โอเคครับผมมาแค่ไม่ประมาณชั่วโมงกว่าๆเองนะไม่ถึง2 ชั่วโมงนะวันนี้นะ ก็ดูจากฝนฟ้าแล้วก็ฝนมันไล่ด้วยแล้วก็วันนี้ก็พาสำรวจดูน้ำด้วยนะครับว่า น้ำอัปเดตนะว่าน้ำมันขึ้นขนาดไหนก็เต็มคลองบางจุด บางเส้นก็เต็มบางเส้นก็ยังไม่ล้นเนาะเพราะว่าน้ำมันมีฝายกั้นนะบางทีมันก็บางจุดมันก็ไม่เต็ม นู่นแหละต้องรออีกเดือน2 เดือนนู่นแหละครับปลาถึงจะมีเยอะเพราะช่วงนี้ปลามันกำลังขึ้นไปวางไข่เนาะมันยังไม่มีตัวหรอกมีก็มีแต่ตัวเล็กๆครับ ไม่ยิงครับปล่อยให้มันมี แพร่พันธุ์ไปเยอะๆก่อนให้มันมีตัวใหญ่ๆก่อนนะค่อยไปหาเลาะยิงครับวันนี้ก็หาดูตามหนองตามคลองที่มันมีปลาค้างอยู่นะครับปลาเก่าๆนะ โอเคครับพี่ๆนะวันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเจอกัน EP หน้าผมว่าฝนจะตกแล้วล่ะผมคงต้องกลับบ้านแล้ว บรรยากาศทุ่งนายามเย็นครับเอ้ยยามบ่ายนะเที่ยงๆนี่แหละ หอมต้นข้าวมากเลยครับ มาวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับเจอกัน EP หน้านะครับพี่ๆนะว่าจะหมานหรือเปล่าเนาะวันนี้ก็ขอ สวัสดีครับ